เป็นช่วงนะครับ ถามพันทิป Antonio ตอบให้อ่านะครับ แต่ว่าคอมเมนต์เนี้ยนะครับเอ่อ ผมอาจจะไม่ต้องตอบเลยก็ได้นะ เพราะว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยนะเป็นคอมเมนต์ดีๆ หลายๆคอมเมนต์เลยนะ เข้าไปอ่านดูละ นะครับอ่าเอาเป็นว่าเอาไว้เป็นว่าฟังเป็นอุทาหรณ์สอนใจนักลงทุนแล้วกันนะสำหรับนักลงทุนที่ชอบกันเหลือเกินนะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ <laughs> นะทำคอนโดปล่อยเช่าเนี่ยลงทุนคอนโดปล่อยเช่าเนี่ยนะ มาดูในตัวอย่างของคนคนนี้นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะเขาถามในพันทิปบอกว่าเครียดเหลือเกินนะเครียด คอนโดซื้อมาสามล้านเจ็ด ติดถนนใหญ่ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ปล่อยเช่าได้แค่ หมื่นสี่พัน นะแต่ว่าต้องผ่อนเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน ผ่อนเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน นี่มันแค่เป็นผ่อนช่วงแรกเปล่า <laughs> สามล้านเจ็ดมันผ่อนเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน มันไม่น่ามันไม่น่าจะได้นะผมว่าเออจริงๆมัน step มันควรจะประมาณเอ่อ สองหมื่นน่ะนะ หมื่นเจ็ดพัน นี่มันอาจจะเป็น step step teaser rate ช่วงแรกหรือเปล่านะแต่เอาเป็นว่าเขาเนี่ยเครียดมากเลยคนเนี้ยเขาซื้อคอนโดมาสามล้านเจ็ดติดถนนใหญ่ด้วยใกล้ เอ็ม อาร์ ที ด้วยนะ แม่งดันทะลึ่งเก็บค่าเช่าได้แค่ หมื่นสี่พัน เองโอ้โห หมื่นสี่พัน โอ้น้อยมากนะครับที่เป็นยิวยิวต่ำมากนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้รอขายอย่างเดียวเลย รอขายมาสามเดือนแล้วคนมาดูนะก็ไม่เอานะคนไม่เช่าก็ตินู่นตินี่นะครับเขาบอกว่าเขาซื้อมาสามล้านเจ็ดนะยอมขายขาดทุนเหลือสามล้านสามนะก็ยังไม่มีคนเอา <laughs> เออคือไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอะไรนะเขาบอกว่า หันมาลงทุนปล่อยเช่าเพิ่มนะก็คือพูดง่ายเอามาปล่อยเช่าดีกว่าตอนแรกก็กะจะปล่อยเช่า หมื่นห้าถึง หมื่นหกพัน นะก็มีคนมาดูเยอะแยะเลยก็เขาก็ไปเอาห้องอื่นผมว่าคนนี้เขาน่าจะซื้อห้องที่มันไม่ดีมาหรือเปล่าเขาว่าเขาเหนื่อยมากแล้วนะครับก็เลยจำใจลดค่าเช่าเหลือแค่ หมื่นสี่พัน เองแต่บวกลบคูณหารแล้วเหมือนแค่ใช้เงินหมุนจากการที่เคยจ่ายค่าส่วนกลางค่าซ่อมบำรุงค่าดอกเบี้ยคือมันไม่คุ้มอะแต่ปล่อยเช่าเดือนละ หมื่นสี่พัน แล้วรู้สึกไม่คุ้มแต่ถ้าไม่ปล่อยเช่าเลยก็เข้าเนื้อเรื่อยๆทุกเดือนเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน ผมบอกว่าการผ่อนคอนโดอย่าคิดว่าเข้าเนื้อดิก็ในเมื่อตอนแรกคุณจะซื้อเพื่อมองว่าเป็นทรัพย์สินไม่ใช่เหรอ <laughs> คนที่จะซื้อคอนโดทั้งหลายมองว่าเป็นทรัพย์สินไม่ใช่เหรอแต่ตอนหลังมันกลายเป็นว่าเข้าเนื้อเข้าเนื้ออะไรเออ มันจะไปเข้าเนื้อได้ไงล่ะถ้าเกิดคุณมองหนึ่งนะถ้าคุณมองคอนโดว่าเป็นทรัพย์สินนะคุณผ่อนเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน นะอาจจะไปตัดตัดดอกแล้วก็ไปตัดต้นบ้างเล็กน้อยแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าคุณมองว่าคอนโดมันเป็น asset อ่ะคุณไม่ต้องไปสนใจเรื่องดอกเบี้ยเลยครับเพราะดอกเบี้ยมันน่ะดอกเบี้ยสินเชื่อ housing loan มันไม่แพงแล้วการที่คุณซื้อคอนโดเนี่ยต้องถามว่าซื้อเพื่ออะไรถ้าคุณมองว่าเป็นคอนโดที่ดีทำเลที่ดีเนี่ยโดยเฉลี่ยบอกได้เลยประเทศไทยอสังหาริมทรัพย์มันจะขึ้นปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เออเพราะนั้นเนี่ยในเมื่อคุณตัดสินใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจะซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่าถ้าปล่อยเช่าไม่ได้ก็ถือว่าคุณก็ผ่อนไปดิก็มันเป็น asset อยู่แล้วนี่จะกลัวอะไรอ่ะแต่แต่ถ้าเกิดคุณมันทั้งเครียดมันนู่นนี่แปลว่าอะไร มองไม่ขาดคิดไม่ตกกันตั้งแต่แรกคือคิดแล้วมันไม่ละเอียดไม่แตกตั้งแต่แรกถ้าเราคิดแตกตั้งแต่แรกไม่ต้องกลัวนะอย่างผมอะซื้อบ้านอยู่ที่เชียงรายเนี่ยนะราคาโคตรถูกเลยวันนั้นมีพี่คนนึงน่าจะฟังอยู่ในไลฟ์นี่แหละแกก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะแกก็เข้าไปดูก็ต่อรองราคาผมเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละนะปรากฏว่าเข้าไปดูก็ไม่เอา <laughs> นะอุตส่าห์ต่อรองเรียบร้อยแล้วแกบอกว่าบ้านผมมันเป็นบ้านหลังที่เขาเรียกว่ามันเป็นบ้านที่ติดรั้วโครงการนะครับและรั้วโครงการนี้มันมีถนนเป็นถนนซอยอ่ะมันไม่ใช่ถนนใหญ่อ่ะ เป็นถนนซอยมันติดกับรั้วบอกว่าเสียงดัง อ่ะก็ก็ไม่เอา นะผมก็มีความรู้สึกว่าผมก็ไม่เห็นจะซีเรียสเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมซื้อมาถูกอ่ะ <laughs> ผมซื้อมาถูกโคตรๆอ่ะเออเพราะฉะนั้นผมผมรอเนื้อคู่ได้ผมรอเนื้อคู่ได้ผมไม่เครียดผมไม่เครียดกับการที่ผมต้องมีบ้านติดมือเออนะครับผมไม่เครียดกับการที่มีบ้านติดมือแล้วก็จริงๆอาจจะไม่อยากปล่อยเช่าด้วยซ้ำนะเดี๋ยวอาจจะต้อง ขึ้นไปดูแลความสะอาดเพราะมีจ้างแม่บ้านทำความสะอาดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุน ซื้อคอนโดมาเพื่อปล่อยเช่าเนี่ยถ้าคุณคิดกันตั้งแต่แรกดีๆอ่ะแล้วคุณจะไม่เครียดหรอกเพราะว่าคุณจะคุณจะยอมรับมันได้นะครับคุณจะยอมรับมันได้เหมือนยกตัวอย่างนอกเรื่องนิดนึงนะเหมือนซื้อรถอะฮะถ้าคุณอยากขับรถยุโรปแล้วคุณมาบ่นว่าโหอะไหล่แม่งโคตรแพงเลยคือถ้าใครที่ซื้อรถยุโรปแล้วมาบ่นว่าอะไหล่โคตรแพงเลยจุกจิกนู่นนี่นั่นต้องด่าต้องด่าเลยครับคือมึงจะบ่นทำไม <laughs> มึงรู้อยู่แล้ว ว่ามันซ่อมแพงเหมือนกับคุณลองดูนะ Honda Accord หรือ บี เอ็ม Series สามก็ได้หรือ Series ห้า ราคามันตกมาเผลอๆถ้าเป็นซื้อมือสองราคาใกล้เคียงกับพวกรถ Toyota นะ Camry อะไรเงี้ย Camry กับ Series ห้าเงี้ยราคาใกล้เคียงเลย Series ห้าจะแพงกว่าหน่อยแต่ Camry นี่ได้ได้ปีใหม่กว่าด้วยนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากเล่นรถยุโรปคุณต้องรู้อยู่แล้วว่ามันซ่อมแพงนะคุณต้องมีเงินพอที่คุณจะซื้อ <laughs> และคุณต้องทำใจได้อยู่แล้วว่าคุณต้องซ่อมมัน เพราะมันเป็นรถมือสองถ้าคุณทำใจได้คุณจะไม่บ่นโอ้แม่งไม่ซื้อดีกว่ารถยุโรปก็รู้อยู่แล้วหรือเปล่าวะ <laughs> ว่ารถยุโรปเป็นอย่างนั้นอ่ะทีนี้มาถึงน้องคนนี้ เครียดนะซื้อคอนโดมาสามล้านเจ็ดห้องเขาเนี่ยสามสิบตารางเมตรคำถามคือถ้าเป็นผมนะซื้อคอนโดสามสิบตารางเมตรกับราคาสามล้านเจ็ดผมไม่ซื้อหรอกตารางเมตรละประมาณแสนสองอะบ้าหรือเปล่า <laughs> แล้วห้องแม่งเล็กนิดเดียวแม่งสามล้านเจ็ดอะใครที่เคยซื้อคอนโดแล้วแล้วมีความรู้สึกเป็นแบบที่ผมพูดนะคอมเมนต์เข้ามาได้ <laughs> คืออะไรวะอ่ะสมมติคุณไปซื้อคอนโดสามล้านเจ็ดวันณวันนั้นเนี่ยณวันที่คุณโอนห้องเรียบร้อยเป็นห้องเป็นของคุณแล้วคุณเข้าไปนั่งในห้องวันนั้นด้วยความรู้สึกว่านี่คือเป็นของกูละ กูเป็นเจ้าของห้องเนี้ยหลายคนจะมีความรู้สึกเหมือนผมเลยเฮ้ย <laughs> ไอห้องเล็กๆเนี่ยวะกูเพิ่งกูเพิ่งเป็นหนี้แบงค์สามล้านเจ็ดไปเหรอวะ <laughs> กูบ้าไปเปล่าวะเนี่ยเพราะว่าคอนโดห้องขนาดสามสิบตารางเมตรสามล้านเจ็ดเนี่ยมันก้ำกึ่งมันก้ำกึ่งระหว่างเขาเรียกว่า city คอนโดหรือว่า budget คอนโดอะไรที่คอนโดราคาถูกซึ่งตารางเมตรไม่ถึงไม่ถึงแสนนะกับคอนโดแบบไฮโซอ่ะคอนโดไฮโซไปเลยตารางเมตรแสนห้าแสนแปดคอนโด สามล้านเจ็ดเนี่ยที่ตารางเมตรละแสนกว่านิดๆเนี่ยมันเป็นมันเป็นมันอยู่ตรงกลางอ่ะคุณนึกป่ะมันอยู่ตรงกลางซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันมันขายยากนะเพราะนั้นข้อแรกตั้งแต่ผมดูโจทย์นะตารางสามสิบตารางเมตรเนี่ยสามล้านเจ็ดผมไม่ซื้อหรอก <laughs> ซื้อทำไมอ่ะมันแพงเกินนะแล้วหลายคนเป็นอย่างที่ผมพูดไหมล่ะซื้อเสร็จโอ้ยกูเป็นหนี้แบงค์สามล้านเจ็ดกูได้ห้องนี้เข้ามานี่เหรอวะลองนอนลองนอนลองนอนคืนแรกที่ห้องราคาสามล้านเจ็ดที่เป็นหนี้ครั้งแรกดูมันจะรู้สึกแบบกูไม่น่าเลย <laughs> กูไม่น่าซื้อเลยและการซื้อคอนโดนี่ไปปล่อยมือโคตรยากเลยนะปล่อยโคตรยากเลยบอกจริงๆไม่เห็นข้อดีผมไม่เห็นข้อดีของมันเลยอ่ะการซื้อการซื้อคอนโดลงทุนเพื่อปล่อยเช่าเนี่ยไม่เห็นข้อดีของมันเลยใครเถียงผมก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะนะอ่ะสุดท้ายน้องเขาบอกว่าปล่อยก็ไม่ได้แต่ตอนเนี้ยคอนโดเนี่ยเขาบอกตลาดคอนโดแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ เราต้องทำใจใช่ไหม หรือเป็นเพราะคอนโดเรามันแย่เองอยู่ย่านที่คนจีนเคยอยู่เยอะๆแล้วคอนโดเยอะมากแถวนั้นน่าเป็นรัชดานะครับเพราะมันใกล้ เอ็ม อาร์ ที ไงอ่านะผมก็ไม่รู้นะมันเป็นความคิดเห็นของผมมันเป็นอย่างนั้นนะมีคนหนึ่งเขาบอกว่าคุณมองโลกในแง่ร้ายเกินไปเปล่านะเพราะว่าคุณเนี่ยคอนโดคุณเนี่ยผ่อนเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน นะถ้าเกิดคุณเก็บค่าเช่าได้เดือนละ หมื่นสี่พัน เนี่ยก็แปลว่าคุณเติมเงินแค่ สามพัน เองนะแต่คุณได้คอนโดกลับมาเป็นของคุณนะมีคนช่วยผ่อนคุณเดือนละ หมื่นสี่พัน นะอันนี้ถ้ามองโลกในแง่ดีก็ถูกของเขานะเออก็ถูกของเขาถ้ามองโลกในแง่ดีนะครับทีนี้ก็มีบางคนบอกว่าช่วงโควิดเนี่ยนะตลาดคอนโดเนี่ยเป็นของผู้เช่าเพราะคนเช่ามีน้อย เลือกได้ผู้ปล่อยเช่าก็เลยต้องลดราคาเพื่อแข่งขันไม่รู้จะฟื้นเมื่อไหร่นะอย่างความความคิดเห็นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยก็มีคอนโดราคาประมาณล้านหนึ่งนะปล่อยได้แค่ หกพัน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาปล่อยได้ประมาณ เจ็ดพัน บวกบวกแต่เขาบอกว่าส่วนตอนซื้อมาราคาแพงเกินไปหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าคุณต้องควรจะคิดตั้งแต่ก่อนที่จะซื้อแล้วอีกคนบอกว่าช่วงห้าปีที่ผ่านมามีคอนโดผุดขึ้นเยอะมากและมีคนซื้อเพื่อปล่อยเช่าเยอะมากลูกค้าก็มีตัวเลือกเยอะ ใครคิดซื้อคอนโดปล่อยเช่าเลิกคิดได้เลยผ่อนแพงกว่าเช่าแน่นอนแล้วคำถามผมคือและคนผ่อนไอ้คนเช่ามันจะมาเช่าแพงกว่าผ่อนทำไม <laughs> มันก็ไม่โง่หรอกผมเคยฟังนะไอ้พวกที่แบบสอนลงทุนคอนโดเนี่ยนะโหหาคนเช่าราคาเช่าแพงกว่าค่าผ่อนแหมอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นนะเอาคนเช่ามันก็โง่โง่นะ <laughs> ค่าเช่าไปผ่อนแบงก์สึกเหลือเงินอีกโอ้โหอะไรแม่งจะดีขนาดนั้นวะเออมันถามคนเช่าบ้างไหมว่ากูก็ไม่โง่ขนาดนั้นนะเว้ย <laughs> กูกูก็ไม่หมูนะจ่ายค่าเช่าแพงกว่าที่มึงเอาไปผ่อนแบงก์อะ <laughs> ถูกป่ะผมไม่โง่หรอกถ้าเกิดผมจะไปถ้าถ้าผมจะไปคือตอนนี้สมมตินะสมมตินะถ้าผมต้องไปอยู่คอนโดผมไม่ซื้อนะผมเช่าสมมติผมอยากได้ผมอยากได้คอนโดเนี่ยมูลค่าสิบล้านบาทเนี่ยผมจะไปเช็คก่อนเลยว่าไอ้คอนโดเนี่ยไอ้สิบล้านเนี่ยถ้าเกิดผมกู้แบงก์อ่ะผมต้องผ่อนเดือนเท่าไหร่นะสมมติสิบล้านผมต้องผ่อนแบงก์เดือนละหกหมื่นเดือนละเจ็ดหมื่นแล้วกัน หกหมื่นห้า อ่า ถ้าผมถ้าผมเช่าได้แค่เดือนละ ห้าหมื่น ผมเอาเลย หลายคนบอก เอ้า เดือนละ ห้าหมื่น แล้วเสียทิ้งฟรีๆไปเลยเหรอทุกเดือน ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ถูกไหม ลองนึกดูนะ คอนโดราคา สิบ ล้านบาท สมมติผมเช่าได้เดือนละ ห้าหมื่น ถ้าผ่อนผ่อนเดือนละ หกหมื่นห้าพัน สมมตินะ ถ้า สิบ ล้านบาท ดอกเบี้ยเท่าไหร่อ่ะ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่งอ่ะ สมมติเฉลี่ยนะ เอ็ม อาร์ ลบหนึ่งก็หกจุดกว่า หรือประมาณ ห้าจุดกว่า ห้าจุดกว่า สิบ ล้าน เฉพาะดอกเบี้ยก็เดือนละเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ ห้า ล้านกว่า ดอกเบี้ยเดือนละประมาณ สี่ สี่ สี่หมื่นกว่า เกือบ สี่หมื่นแปดพัน ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมเช่าเดือนละ ห้าพัน น่ะ ไอ้ ห้าหมื่น เนี่ย ถ้าคุณผ่อนเนี่ย คุณผ่อนเดือนละ ห้าหมื่น กี่ปีกี่ชาติก็ไม่หมด เพราะผ่อนได้แต่ดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เช่าก็เหมือนกันน่ะ แต่ผมสามารถ move ไป move มาได้ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเช่าคอนโดอ่ะ คุณต้องดูนะ คุณต้องเช่าให้ถูกกว่าราคาผ่อนนะ คือมันกลับกันแล้วนะ เราเป็นสิทธิ์ เรามี เราเป็นคนมีสิทธิ์เลือก ไม่ใช่ไอ้เจ้าของคอนโดมัน มันมา มันมามองว่าเราโง่นะ <laughs> ไปเช่าแพงกว่าค่าผ่อนเนี่ยไม่มีแล้วนะ ปล่อยให้มันไปเสี่ยงเป็นเจ้าของไปแล้วกัน เราผ่อน เราไม่พอใจห้องนี้ก็ย้ายอยู่ห้องอื่น ให้มันติดมือไปพวก <laughs> เช่าคอนโด มีใครเช่า ให้เช่าคอนโดฟังผมอยู่เดี๋ยวโกรธผมเอาเนี่ย ไม่โง่กันแล้วนะ ใครไปโง่ขนาดนั้น เออ ถ้าเกิดจะเช่า เช่าถูกๆนะ อย่างที่บอกใครอยากเช่าบ้านหรือเช่าคอนโดนะ คุณใช้วิธีผมอ่ะ คุณลองคำนวณว่า เอ้ย ไอ้บ้าน ไอ้คอนโดนี่แม่ง ผมไม่ต้องเอาถึงสิบล้าน เจ็ดล้านเว้ย คอนโดเจ็ดล้าน เออ คอนโดเจ็ดล้าน เขาผ่อนกันประมาณเท่าไหร่ เจ็ดล้านก็ผ่อนกันประมาณ สี่หมื่น กว่า สี่หมื่นห้าพัน คุณหาเช่าได้เดือนละ สามหมื่นห้าพัน ก็หรูแล้ว ก็ถือว่าคุณ ก็ถือว่าคุณชนะแล้วนะ ถือว่าคุณชนะละ แทนที่จะเอาผ่อนแบงก์เดือนละ สี่หมื่นห้าพัน เช่าเดือนละ สามหมื่นห้าพัน ก็ได้ เสียทิ้งไปก็ไม่เห็นเป็นไร ไม่ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์นะ สามหมื่นห้าพัน บอกจ่ายค่าส่วนกลางให้ด้วยนะ เออ นะ ถูกป่ะ ถ้าเกิดคุณต้องผ่อนบ้านเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน ไอ้ผ่อนคอนโดเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน คุณเช่าเดือนละ สามหมื่นห้าพัน ถูกไหม คุณประหยัดไปหมื่นนึง คุณก็เอาหมื่นนึงไปเก็บก็ได้นี่ เก็บเงินเดือนละหมื่น ปีนึงก็แสนสอง ห้าปีก็หกแสนแล้วนะ ไอ้คนผ่อนเนี่ย ไอ้คนผ่อนคอนโดอ่ะ มันเอาค่าเช่าเราไป สามหมื่นห้าพัน มันผ่อนเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน มันต้องเติมหมื่นนึงเหมือนกันนะ แต่ถามว่าเติมหมื่นนึงของมันไปตัดต้น พอถึงเวลามันจะขาย ขายได้เปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> แต่ถึงเวลาที่เราแทนที่จะเอาไปผ่อน เราเก็บเงินไว้หมื่นนึงเนี่ย พอถึงเวลาเรามีเงินสดๆเห็นๆนะ อืม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฟังช่องผมเนี่ย <laughs> จะกลายเป็นว่าอสังหาริมทรัพย์นี่แม่งไม่ดี <laughs> คือผมบอกว่าใครอยากลงทุนอสังหาลงทุนไปเลยผมไม่ว่าหรอกนะ แต่ว่าสำหรับผมผมว่าเฉยๆ อืม เฉยๆ นะครับ เออ จริงๆ อ่ะ ความคิดเห็นคนนี้เขาบอกว่า หมดยุคซื้อคอนโดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเยอะเหลือเกินนะ มันเยอะกว่าคนเช่านะ อ่า นะครับ นี่ก็คือประมาณนี้ อีกคนเขาบอกว่าอย่างนี้ อสังหาทุกชนิด ผมเลือกเช่าคุ้มกว่าซื้อครับ ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือธุรกิจ อย่างกรณีเจ้าของธุรกิจชี้เห็นว่าคนเช่าคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว <laughs> เออ นะ อีกคนก็บอกว่า คนให้เช่าน่าจะคุ้มกว่านะครับ เช่าสักสิบปีหนี้เขาลดไปเยอะ ขณะที่เจ้าจ่ายส่วนต่างนิดเดียว แต่คนเช่านี่สิไม่ได้ติดมือเลยแม้แต่นิด อ่า นะครับ ลองคิดมุมกลับแน่นะ อย่างที่ผมบอก ถ้าคนนี้เขาบอกว่าคนเช่าคุ้ม คนให้เช่าคุ้มกว่านะ อย่างคนเนี้ยนะครับ เขาให้เช่าเดือนละ หมื่นสี่พัน แต่เขา เขาจ่ายผ่อนแบงก์เดือนละ หมื่นเจ็ดพัน ถ้าเราเช่าเดือนละ หมื่นสี่พัน แล้วก็เสีย เสียเงินทิ้งทุกปีทุกปี แต่คนให้เช่าเนี่ยต้องเติมเงินทุกปีทุกปีเดือนละ สามพัน สามพัน ก็ไปตัดต้นได้ ต้นก็จะหายไปเดือนละปีละ สี่หมื่น นะแล้วก็ขยับขึ้นไปเรื่อยนะครับไอ้คนเช่าเนี่ยถ้าคุณเช่าเดือนละ หมื่นสี่พัน แทนที่คุณจะไปผ่อนเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน คุณก็เอา สามพัน ส่วนต่างไปเก็บเงินดิเออปีนึงก็ สามหมื่นหกพัน ห้าปีก็แสนกว่าเกือบ สองแสน แต่ถามว่าไอ้ไอ้คอนโดไอ้เจ้าของคอนโดอ่ะมันก็เติมเงินเหมือนกันถูกไหม หนี้มันก็ลดเหมือนกันแต่สุดท้ายมันขายได้เปล่า <laughs> มันขายออกหรือเปล่าเออถ้าขายออกโอเคถ้าขายออกถือว่ากำไรแต่แม่งโคตรยากผมบอกเลยขายคอนโดโคตรยากนะผมมีลูกค้าหลายคนให้ผมถามขายคอนโดนะผมดูแล้วแบบเออมันเขาเรียกว่าเหนื่อยเพราะคู่แข่งมันเยอะนะครับคู่แข่งมันเยอะอ่ะอันนี้ผมอ่านคอมเมนต์นี้ผมดูแล้วน่าจะมีเขาเรียกว่าน่าสนใจนะคนนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยคิดว่าเช่าคุ้มกว่าซื้อนะเพราะหนึ่งสิ่งแวดล้อมเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกเวลาเมื่อเราเกิดไม่พอใจที่เดิมแต่ถ้าเราเป็นเจ้าของเราต้องทนและก็ทน และรอจนกว่าจะขายได้ถึงจะย้ายที่อยู่ใหม่ได้ สอง ค่าเสื่อมค่าซ่อมภาษีคนเช่าไม่โดน สาม ราคาที่ตกลงเรื่อยๆเพราะคอนโดไม่ได้มีเรื่องที่ดินมาเกี่ยวข้องเหมือนบ้านตึกแถวพวกนั้นราคามีแต่สูงขึ้นโอเคคอนโดเนี่ยมันจะ ราคามันจะขึ้นไปเรื่อยๆครับจนถึงจุดจุดนึงมันจะไม่ขึ้นแล้วครับเพราะมันเก่ามากมันจะมีแต่ตกลงตกลง <laughs> จริงๆอีกคนบอกว่าบอกตรงๆเลยนะทุกอย่างที่ได้มาคือของแบงค์ทั้งหมดนั่นแหละทั้งรถทั้งบ้านธนาคารให้เขาให้กู้เพราะมีรายได้มั่นคงแต่มันกว่าจะเป็นเจ้าของจริงๆก็สามสิบปีนู่นแหละหลายคนมองว่ายังไงก็เป็นของตัวเองท้ายสุดแต่ป่านนั้นได้คอนโดแล้วยังไงท้ายสุดเอาเป็นเงินเกษียณ แถมออกงานประจำไม่ได้ด้วยป่านนั้นคุณก็ใกล้จะตายแล้วล่ะ <laughs> ช่างเถอะเพราะถ้ากู้แล้วไม่มีอิสรภาพทางเวลาไม่คิดจะทำธุรกิจต่อคุณก็ได้เป็นเจ้าของคอนโดมูลค่าสามล้านเจ็ดแทนที่จะเอาเงินเหล่านี้ไปเก็บลงทุนทำธุรกิจแล้วซื้อบ้านหลังละสิบล้านไม่ดีกว่าเหรออันนี้ไม่ไม่แน่ใจแล้วนะ <laughs> ความความคิดเห็นเขาไม่เกี่ยวผมนะคุณภาพชีวิตต่างกันเยอะเลย แลกเวลากับการพักผ่อนในชีวิตกับงานที่อาจจะไม่ได้รักด้วยคิดว่าคุ้มไหมเช่าดีกว่าเยอะเพราะผ่อนอะไรก็ให้เงินพร้อมไม่ใช่เอารายได้ประจำมาเป็นตัวกำหนดราคาคอนโดที่ซื้อได้ทำธุรกิจสร้างตัวได้ค่อยไปซื้อบ้านดีกว่าผมเห็นเด็กรุ่นใหม่เงินเดือน สองหมื่น ผ่อนบ้านซะแล้วเสียดายโอกาสชีวิตมากๆเป็นหนี้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆแทนที่จะเอาหนี้ไปสร้างเงิน แต่คนส่วนใหญ่มักสร้างหนี้เพื่อเป็นหนี้ก้อนใหญ่กว่าเดิม งงกับตรรกะที่คนชอบบอกว่าจ่ายเพื่อเป็นเจ้าของอีกสามสิบปีข้างหน้าเช่าก่อนไม่ต้องรอรีบเป็นเจ้าของหรอกคุณจะเลือกเป็นเจ้าของคอนโดหนึ่งหลังหรือจะสร้างธุรกิจเพื่อเป็นเจ้าของคอนโดสิบหลังโอ้โหแหมคำคมคำคมเป็นผมขายทิ้งถ้ามีบ้านอยู่แล้วยอมขาดทุนแต่ถ้าซื้อลงทุนอย่าเลยไม่คุ้มหรอกถึงจะปล่อยเช่าได้เท่ากับเงินผ่อนก็ไม่คุ้มอยู่ดีเป็นนายหน้ายังดีกว่าอีกเออเออเออก็นี้ก็จริงนะผมแนะนำหลายคนอยากทำอสังหาไปเป็นนายหน้าดีกว่าเปล่าเนี่ยคุณเป็นนายหน้าหาคนเช่าให้คนเจ้าของห้องได้คุณก็ได้หนึ่งเดือนแล้วนะเซ็นสัญญาหนึ่งปีอ่ะนี่คือความคิดเห็นของแต่ละท่านนะครับที่มีเข้ามาต้น ช่วงหลังๆนี่คนจะมักจะคอมเมนต์เรื่องเช่ามากหมายถึงว่าเห็นด้วยกับการเช่ามากกว่าการผ่อนนะนี่มีคนนี้เขาบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะครับ ของผมเนี่ยราคาสี่ล้านเจ็ดติดถนนใหญ่ด้วย ให้เช่าได้แค่หมื่นหนึ่งเอง <laughs> โห ราคาสี่ล้านเจ็ดอ่ะ ให้เช่าได้เดือนละหมื่นหนึ่ง ไอ้คนผ่อนสี่ล้านเจ็ดนี่ผ่อนเดือนละสองหมื่นห้านะ โอ้โห คนเช่าแม่งได้กำไรคุ้มๆเนี่ย ห้องราคาสี่ล้านเจ็ดเช่าเดือนละหมื่นหนึ่ง โอ้ คุ้มมาก <laughs> คุ้มมากสำหรับคนเช่า อ่ะ นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียนะฮะ หวังว่าเป็นไอเดียให้กับหลายๆคนนะฮะ นี่เขาถามบอกว่า ไอ้มีคนคอมเมนต์คนนี้เขาบอกว่า ไม่ต้องผ่อนเองหมดก็ดีเท่าไหร่แล้ว <laughs> คือ คือพูดง่าย ผ่อนเดือนละหมื่นเจ็ด เก็บค่าเช่าได้ได้เดือนละหมื่นสี่เนี่ย เขาบอกว่า คือไม่ต้องผ่อนเองหมดก็ดีแล้ว มีคนมาช่วยผ่อนนะ ถ้าค่าเช่าเกินค่าผ่อน คนเขาก็เลือกซื้อไปเลยไม่ดีกว่าหรือ เออ นะครับ ก็ถูกนะ ใครจะไปโง่ เช่า เช่าบ้านหรือเช่าคอนโดมากกว่าค่าผ่อน <laughs> เออ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มุมมองมันมี มันมีอยู่หลายมุมมองนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อโค้ชบ้าบอคอแตกมากนะ แต่ตอนนี้โค้ชแบบนี้ไม่มีแล้วนะ ไม่เจอแล้วนะ ไอ้โค้ชที่แบบ เอ่อ สอนกู้บ้านเงินเกินกู้บ้านเงินเหลือกู้คอนโดอะไรพวกนี้นะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาเงินค่าเช่ามาผ่อนไม่มีแล้วนะ นะครับ อ่ะ ผมก็มา เอาช่วงของถามพันทิป Antonio ตอบให้ นะครับ อ่ะ มาเล่าให้ฟังนะครับ ประมาณนี้